สบายดีตอนเช้าพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา 7:30เนาะ แล้วก็เตรียมเดินทางต่อ แต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าโปรแกรมสิเปลี่ยนแน่เนี่ย แม่ๆ ฮู้หรือยัง
ไปไหน
วันนี้เห็นว่าโปรแกรมจะเปลี่ยน เราจะไม่ได้ไปหัวพันแล้ว เราจะไม่ได้ไปต่อ แต่เราจะไปเชียงขวางแทน เพราะว่ายังอีก 100 กว่าโล
ก็ได้ ไม่มีปัญหา
ค่ะ สู้ชีวิตกันมากเลย <laughs> ตอนนี้ก็ตื่นเช้ามาที่เมืองเหียมพี่น้อง ทางมาเมืองเหียมนี่ก็บ่ธรรมดาเนาะ สมชื่อเมืองอีหลี ตอนนี้ก็ตื่นมาในเมืองพี่น้อง โอ้ หากะฮู้ว่าตื่นมาแล้วเป็นในเมืองเด้นี่ เมื่อคืนนี้มาฮอดเดิกพี่น้อง แล้วก็เพื่ออาบน้ำได้นอน พอดี 3 เคิ่งพี่น้อง ตัดวิดีโอนำ ตี 3 ครึ่ง ตื่น 6 โมงเช้า ตอนนี้เฮาก็ออกมาซอกแนวกินเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงกว่าๆ พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาแวะกินข้าวอยู่ที่ฮ้านข้าวเปียกเนาะ ซึ่งเป็นฮ้านข้าวเปียก ฮ้านอาหารต้นตาวันเนาะ อยู่ที่เมืองเหียมพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้เฮาก็สิมาเบิ่งขนม ขนมหยังเกาะ เกียกหม้อบ่ เฮามาเบิ่งขนมเกียกหม้อให้พระอาจารย์ อันนี้น่าจะเป็นฮ้านข้าวเปียกแล้วมั้ง แม่นอยู่นี่บ่ ขนมมันที่เพิ่นสั่งไว้
แต่ว่าบ่ได้ เฮาก็ขอเขาตะกี้แล้ว
โอ้ บ่ได้บ่
เอ
มันหมดบ่
เออ มันยังให้เด็กน้อยบ่ทัน
อ๋อ ให้เด็กน้อยบ่ทัน
เออ
อันนี้บ่ขนมน่ะ อันนี้ข้าวเปียกติอันนี้น่ะ
น้องเฟอพัน บ่แม่นขนม
แม่นหยังเกาะ
เฟอพัน
โอ้ เฟอพันเนาะ เฟอพัน ป่ะ เพิ่นบ่ทันเนาะ เพิ่นเฮ็ดบ่ทัน ตอนนี้เด็กน้อยกำลังไปโรงเรียนพี่น้อง เบิ่งเพิ่นขี่รถถีบไปโรงเรียนเนาะ โอ้โห พี่ แบบนี้นะคะ
อันนี้เขาถึงจะเรียกว่าคู่รักของจริง
บ่ได้เอื้อย เพิ่นเฮ็ดบ่ทัน เด็กน้อยถ่าหลาย เบิ่งบรรยากาศช่วงเช้า น้องๆ นักเรียนกำลังขี่รถถีบไปโรงเรียนพี่น้อง ซึ่งบ้านทิพย์นี่บ่ค่อยมีแล้ว เดี๋ยวนี้เพิ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์หมดแล้วเนาะ ทางนี้เพิ่นยังขี่รถถีบอยู่ แล้วกะไปเป็นหมู่คณะใหญ่ๆ หั้นพี่น้อง เป็นตาม่วนนำ แต่ว่าตอนนั้นถ่ายนำบ่ทัน <laughs> บ่ได้ถือกล้องออกมาเนาะเมื่อกี้นี้ เหลือแต่สาวๆ ที่กำลังขี่รถไปโรงเรียน แต่ว่าอากาศมันก็ดีเนาะ ขี่รถถีบก็คือบ่เมื่อยปานใดดอกพี่น้อง แต่ถ้าอยู่บ่อนเขตร้อนนี่ โอ้ย ขี่หน่อยหนึ่งก็เมื่อยละ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อบัดนี้ กินฮ้อนเนาะ กินฮ้อนๆ เดินทาง มันจั่งบ่ง่วง มื้อนี้กินอาหารจานด่วนพี่น้องกินเฟอกินข้าวเปียกอาหารร้อนๆกินแล้วแล้วก็ออกเดินทางต่อเลยเพราะว่าหนทางยังอีกยาวไกล
หลังจากกินข้าวแล้วแล้วก็เดินทางต่อพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่เทิงภูเขาเนาะ แล้วก็ธรรมชาติ
ตอนนี้เป็นเวลา9โมงพี่น้องเฮาก็ขับรถอยู่เทิงภูเขาซึ่งทางที่เฮามุ่งหน้าไปก็ยังไปทางที่จะไปซำเหนืออยู่เนาะแต่ว่าเฮาจะไปฮอดน้ำเนินฮอดน้ำเนินก็จะมีจุดที่แยกสามารถไปเชียงขวางได้ซึ่งในระหว่างทางก็คือที่พี่น้องเห็นนี่ธรรมชาติสุดๆเลยอันภูเขาแต่ละลูกเฮาก็จะเห็นทั้งดอกไม้แคมทางแล้วก็เห็นทั้งหมอกหนาเต็มแบบนี้เลยพี่น้องแต่ว่าเสียดายที่มันบ่มีจุดเช็คอินหรือว่าบ่มีจุดชมวิวได้เลยเนาะบ่สามารถที่จะถ่ายรูปได้เนื่องจากว่าข้างทางมันเป็นป่า
ใกล้ใกล้ถึงน้ำเนินแล้วครับ
ตอนนี้ใกล้ถึงน้ำเนิน ทางที่จะไปเชียงขวางแล้วเนาะ
แมน
อ๋อ
น้ำเนินก็อีก20กว่าหลัก เดี๋ยวเราหลบเวิ้งนู้นดีกว่าครับ
20 กว่าลัก ตอนนี้เฮามา
เดี๋ยวรถใหญ่ขึ้นมา
จอดขอเข้าห้องน้ำระหว่างทางพี่น้องเตือนประชาชนเนาะขอเข้าบ้านเพิ่นเนี่ย อันนี้ก็คือบ้าน บ้านนี้บ่ฮู้ชื่อเด้อพี่น้องเพราะว่าทิพย์ก็บ่ได้มาแถวนี้เนาะในบ่อนนี้เพิ่นขายสินพร้อม อันนี้พื้นเท่าไหร่นี่
ไม่สำเร็จเพิ่นเอาแล้ว
400,000
พื้นเท่าไหร่นี่
ยังแต่ผู้นี้นี่ถ้ากระไดนี่
เพิ่นหากระทอแล้วเพิ่นให้400,000
โอ
เอาไหมถ้าไม่เอาพี่เอาผืนนั้น
้
ถามพี่อ่านก่อน สวยนะ
พี่เอาไปเย็บ
ไม่แต่พี่อ่านไม่
ก็งามเลย
มาวะ
ได้เยอะแล้ว
พี่ชบาเขาไม่ชอบสีนี้ไงถึงได้ถามว่ามีสีเขียวบ้าง
เออมาเดี๋ยวเอา
มันเป็นสีเปลือกมังคุด
โศกเศร้าไป
โอ้ยยังบ่ได้มีขายแม่นบ่
เขาไม่ชอบสีนี้
เอาหน้ากันเอง500,000นะ
ตำเองลงทุนเองแล้วก็ขายเองอ๋อเห็นบางบอนแบบเพิ่นจะมีแบบเอามาลงทุนให้เขาตำ
แม่น อันนี้เขาก็เฮ็ดแล้วไอ้นี่
แต่ว่า
ส่วนไทยของเขานี่ผืนนี้สวย
ตัวเฮาเฮ็ดเอง
แต่เขาก็ยังมากได้สีนี้นะ
สดใส
เห็นแวบก็มากเลย
สีน้ำเงินที่เขากำลังทำมาสวย
ใช่เอาพื้นนี้ก็ได้
ใส่เท่าไหร่
มวย
คนที่ตำ
คนนี้แม่นบ่
บ่น่าล่ะสินมาถึงได้งามผู้ตำกับผู้สาวอีกต่างหากเนาะ
ไม่ได้
ผู้สาวบ่หรือว่าโสดแล้ว เออโสดแล้วว่าซั่น
เอาผัวแล้ว
เอาผัวแล้ว
แม่น
ทำไมคนสวยนี่เอาผัวเร็วจังเลยเนาะ โอ้
มีผู้อยู่เฮือน
ที่คุณยายอุ้มอยู่นี่ลูกเจ้าบ่
แม่น
อ๋อ มีลูกจักคนแล้ว
ผู้เดียว
มีลูกผู้เดียวเนาะ อันนี้นี่มันสินยังอันนี้นะ
เขาเอิ้นอันสิ้นตะดาน
สินกระดาน
ตะดาน
ตะดานอ๋อป้าบุญมาผลขึ้นรถมาเลยขอบใจ
ตอนนี้เราก็มาแวะกินข้าวเที่ยงอยู่ที่น้ำเนิน อาหารเราก็มี ตำบักหุ่ง จื้นปลา ลวกซี้น ขั่วหน่อไม้
ສະບາຍດີຍາມຄ່ຳໆພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາແວ່ໃສ່ນ້ຳມັນຢູ່ທີ່ປ້ຳນ້ຳມັນແຫ່ງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເດີນທາງແລ້ວກໍເດີນທາງ ຕອນນີ້ລົດກຳລັງໃສ່ນ້ຳມັນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ມາເຕີມນ້ຳມັນເນາະ ສ່ວນຄົນອື່ນໆເພິ່ນກຳລັງແຍກຍ້າຍກັນເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ 2 ວັນເຕັມໆທີ່ຢູ່ເທິງລົດເລີຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ <laughs> ຕອນນີ້ເຮົາກໍເດີນທາງມາຮອດຊຽງຂວາງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍມາພັກຢູ່ທີ່ໂຮງແຮມອະນຸລັກແຄນລາວ ຊຶ່ງເປັນໂຮງແຮມທີ່ທິບກັບນ້ອງບຸນມາເຄີຍມາພັກຕັ້ງແຕ່ປີທີ່ແລ້ວນີ້ເນາະ ຕອນນັ້ນທີ່ທິບເຄີຍມາຊຽງຂວາງອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຮູ້ສຶກວ່າໄດ້ກັບມາທີ່ເກົ່າທີ່ເດີມອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ
ເດີນທາງມາຮອດຊຽງຂວາງພໍດີເປັນ 6 ໂມງກວ່າໆຕອນເຢັນພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ເຊັກອິນເກັບກະເປົາເຂົ້າທີ່ພັກກໍໄດ້ອອກມາກິນເຂົ້າ ເຊິ່ງແມ່ໆບາງຄົນເພິ່ນບໍ່ໄດ້ອອກມາເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນເມື່ອຍ ແລະກໍເພິ່ນກໍບໍ່ຫິວເຂົ້າພ້ອມ. ຫຼັງຈາກທີ່ກິນເຂົ້າແລ້ວເນາະ ກໍໄດ້ຫໍ່ແນວກິນມາໃຫ້ນ້ອງຄົນໜຶ່ງ ເຊິ່ງນ້ອງຄົນນີ້ແມ່ນທິບເຄີຍເຫັນຕອນທີ່ມາຊຽງຂວາງງວດກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍໄດ້ເອົາແນວກິນມາໃຫ້ເພິ່ນ ແລ້ວກໍເອື້ອຍສະບາເນາະ ທີ່ວ່າເປັນໄກລາວ ເພິ່ນກໍໃຫ້ນ້ຳປັ່ນ ແລະທິບກໍໃຫ້ເງິນນ້ອງຈຳນວນໜຶ່ງໄວ້ຕິດຕໍ່ເນາະ ເພື່ອຢາກຊື້ຫັ້ນຊື້ນີ້. ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍກັບຄືນເຂົ້າມາທີ່ພັກ ພັກຜ່ອນນອນເອົາແຮງມື້ຕໍ່ໄປ.
ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າຢູ່ທີ່ຊຽງຂວາງພີ່ນ້ອງ ເຊິ່ງມື້ນີ້ເຮົາກໍຈະທົວຊຽງຂວາງ 1 ວັນ.
ມື້ນີ້ເຮົາກໍຈະເດີນທາງໄປທີ່ທົ່ງໄຫຫີນໜຶ່ງ ເຊິ່ງທົ່ງໄຫຫີນນີ້ທິບກັບນ້ອງບຸນມາເຄີຍມາເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວເມື່ອປີທີ່ແລ້ວ ຄັ້ງນີ້ກໍຈະໄດ້ໄປເປັນຄັ້ງທີສອງ. ລູກທົວທີ່ມາຊຽງຂວາງກໍຕັ້ງໃຈທີ່ຈະມາເຫັນທົ່ງໄຫຫີນ ເຊິ່ງກໍເປັນມໍລະດົກໂລກນັ້ນເອງ. ເຊິ່ງກ່ອນທີ່ຈະອອກເດີນທາງ ເຮົາກໍຊິມາເຕີມພະລັງໂດຍການກິນອາຫານເຊົ້າກ່ອນ. ໃນໂຮງແຮມທີ່ເຮົາພັກເພິ່ນກໍຈະມີອາຫານເຊົ້າໃຫ້ພ້ອມ ເຊິ່ງຄ່າໂຮງແຮມກໍຄືນໜຶ່ງປະມານ 700 ບາດ.
ມື້ນີ້ນ້ອງບຸນມາໃສ່ສົ້ງຢີນເນາະ <laughs> ສວຍບໍ່ພີ່ນ້ອງ?
ອັນນີ້ກໍເປັນບັນຍາກາດຫ້ອງອາຫານພີ່ນ້ອງ ແຂກກໍຄ່ອນຂ້າງຫຼາຍ ແລ້ວກໍມີຄົນຕ່າງປະເທດມາຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຢູ່ທີ່ໂຮງແຮມນີ້ເຝີເພິ່ນແຊບໆພີ່ນ້ອງ ມາຄັ້ງກ່ອນກໍກິນ ມາຄັ້ງນີ້ກໍກິນອີກພີ່ນ້ອງ ມັກແຮງເຝີຊຽງຂວາງ.
ທິບກິນເຝີສອງຈານ ບໍ່ໄດ້ຈັກຊິຈ່ອຍຈັ່ງໃດ ບໍ່ຈ່ອຍເລີຍແຫຼະ.
ສຳລັບເມນູອາຫານທີ່ໂຮງແຮມມີກໍຄືມີຂະໜົມປັງແບບສະໄຕຝຣັ່ງ ແລ້ວກໍມີເຝີ ມີເຂົ້າ ແລ້ວກໍມີສະຫຼັດ ແລ້ວກໍມີອາຫານຈຳນວນໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ອາຫານແຕ່ລະຢ່າງກໍມີແຕ່ແນວແຊບໆ.
ຫຼັງຈາກທີ່ກິນເຂົ້າຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍພ້ອມອອກເດີນທາງຕໍ່ເນາະ. ໂອ້ ນ້ອງບຸນມາຢູ່ຂ້າງຫຼັງ. พี่ทอง
ครับ
ไม่มีคำพูดอะไรเลยเหรอ
เรื่องอะไรครับ ต้องถามก่อนเรื่องอะไรครับ
เอ้า ก็เรื่องเมื่อกี้ไง
น้าทองคะ
เรื่องเดียวนั่นแหละพี่ทอง
ถามว่า อ้าว บุญมาขึ้นมาหรือยัง บุญมาขึ้นรถหรือยัง
แต่เช้าเลยนะครับ
น้าทอง
ตอบกันเองอะไรสรุป
แม่สื่อก็ชงตลอดเลย
บอกแล้ว
พ่อซักก็เอาหน่อยสิ
องค์ประกอบพร้อมเหมือนนะ หลวงพี่ก็อยู่ พยานก็เยอะแยะ
ใช่ เราก็เป็นแขก
เออ ครบเซตแล้วนะพี่ทอง
เดี๋ยวผมลงไปเช็คห้องแป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้ย ตอนนี้เฮาก็มาฮอดทุ่งไหหินแล้วพี่น้องใช้เวลาบ่ฮอด20นาทีซ้ำพี่น้องแป๊บเดียวประมาณ10นาทีนี่แหละออกจากโรงแรมมานี่เนาะแล้วก็ ชุดที่ทิพย์ ใส่บ่ได้เด้พี่น้องน้องบุญมาใส่ได้เนาะ ชุดนี้ชอบมากเลยแต่ว่าใส่บ่ได้ บุญมาใส่ได้เฉยแต่ว่าแอวเลิงเนาะทิพย์หาแอวใส่บ่ได้
แต่คัน
เออบ่เคยเห็นบุญมาใส่จังซี่เนาะ
เข็มขัดใส่อีกหน่อยหนึ่งนี่พอดีหัดเลย
ต้องใส่แอวบุญมาตัดมาที่ทิพย์หุ่นคนละเบอร์เลย ทิพย์กับน้องบุญมานี่หุ่นคนละเบอร์เลยแม่บอกว่าทิพย์บ่ต้องจ่อยลงกว่านี้แล้วก็บ่ต้องตุ้ยขึ้นกว่านี้เด้อพอดีแล้วส่ำนี้ว่าซั่น <laughs> พอดีบ่พี่น้อง ทางนี้มีร้านกาแฟพร้อมพี่น้องตอนที่เฮามาตอนนั้นล่ะบ่ทันได้มีเนาะ หรือว่ามีแต่บ่ทันได้เปิดก็บ่จักพี่น้องเพราะว่ามาช่วงนั้นยัง โควิดอยู่ เนาะ ฝนตกปรอยปรายเด้อพี่น้องตอนนั้น ในนี้เพิ่นก็จะมีพิพิธภัณฑ์พร้อม แล้วก็ทางนี้ก็เป็นแผนที่เนาะสำหรับคนมาแล้วเพิ่นอยากรู้ข้อมูลของทุ่งไหหินก็สามารถเบิ่งอยู่นี่ได้และในนี้เพิ่นก็มีเป็นภาษาอังกฤษพร้อมเนาะ Walking Guide for จาไซหนึ่ง ทุ่งไหหินหนึ่งพี่น้อง และในนี้ก็เป็นบ่อนซื้อตั๋วแล้วก็เป็นบ่อนวางแสดงพร้อมเนาะ เปิดประมาณ7โมงเช้าฮอด 17โมงแลงหรือว่า5โมงแลงนั่นเองคนต่างประเทศ 35,000 กีบส่วนคนลาวเด้คนลาวเด้เอ่ยเท่าใด
คนลาว10,000 กีบ
คนลาว 10,000 กีบคนต่างประเทศ 30,000 กีบเนาะ ขอบใจหลาย ทุกคนเพิ่นคือสิแม่นเข้าไปเบิ่งทางด้านในแหละ บ่ฮู้ว่าเพิ่นให้ถ่ายได้หรือบ่ถ่ายได้แต่ว่าบ่มีป้ายก็คือสิแม่นถ่ายได้เนาะอันนี้ก็เป็น ข้อมูลทุ่งไหหินแล้วก็มีสำหรับข้อมูลให้อ่านพร้อมพี่น้อง รูปภาพของทุ่งไหหินที่ถ่ายทาง
นี่
อากาศ
รูปภาพของทุ่งไหหินที่ถ่ายทางอากาศ
อุ๊ยอ่านได้ <laughs> ถูกค่ะ
ว่า
อันนี้นะคะอันนี้นะคะเนี่ยนี่
ลืม
ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆเหรอ ภาพถ้ำใช่ไหม ภาพถ้ำ ท้อง ใบ ยุคปัจจุบัน ยุคปัจจุบัน
การค้นคว้า
ค่า
การค้นคว้า
การค้นคว้า
การค้นคว้าในยุคปัจจุบัน
การค้นคว้ามันค้นคว้ายังไงค้นคว้า
<laughs> ได้มีการถิ่มระเบิดบอมบี้ทั้งหมด270ล้านลูกในลาวแต่หลายกว่า 30% แม่นยังบ่ทันได้แตก ก็หมายความว่ามีประมาณ80ล้านกว่าลูกยังเป็นระเบิดที่บ่ทันแตก ได้เก็บกู้ระเบิดที่บ่ทันแตกถึง127ลูกที่ทุ่งไหหิน1เนาะก็คือที่เฮาอยู่ในปัจจุบันนี้พี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นรูปภาพ สมัยก่อน อ่ะ
หลังจากที่ได้เข้าชมพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยตอนนี้เราก็จะเดินทางขึ้นไปชมทุ่งไหหิน ซึ่งในการขึ้นไปเพิ่นก็จะมีรถกอบให้เรานั่งแบบนี้เลย ราคาแม่นบ่ได้จ่ายเพิ่มเนาะอยู่ในตั๋วที่เข้าชมเลยพี่น้อง
บรรยากาศเนาะ <laughs> เต็มรถ ทีมงานเฮาก็บ่ได้เต็มรถคันหนึ่งเลย หันหน้ามานี่หันไปไหน
ระยะทางนี่ก็บ่ไกลเนาะจากบ่อนฝากรถกับบ่อนที่เราขึ้นมาเบิ่งทุ่งไหหิน ซึ่งขี่รถมาบ่เกิน5 นาทีก็พอดีฮอด
ตอนนี้เฮาก็ขึ้นมาฮอด ทุ่งไหหินแล้วพี่น้อง ซึ่งเทื่อนี้เป็นครั้งที่สองเนาะที่ทิพย์กับน้องบุญมาได้มา ในนี้เพิ่นก็จะมีแผนที่เนาะ บอกสำหรับข้อมูลทุ่งไหหินแล้วก็จะมีถ้ำพร้อม ตอนนี้เราก็ได้ย่างเข้ามาจนฮอดบริเวณไหหินแล้วพี่น้อง จื่อได้ว่าครั้งก่อนที่เรามาเราจะได้เจอกับลุงฝรั่งเนาะตอนนั้นได้ถ่ายรูปอยู่บนนี้ เป็นหยัง ตะกี้บ่ล้มบ่ ไหหินเนาะเพิ่นเชื่อกันว่าเมื่อก่อนหั้นเป็นบ่อนหลุมฝังศพ มีบางบ่อนที่ว่าเพิ่นค้นเห็นกระดูกเนาะแต่ว่าก็ยังบ่มีข้อมูลที่แน่ชัดว่าเป็นหลุมฝังศพแท้บ่เพราะว่าบางไร่ก็มีบางไร่ก็บ่มีเนาะ บางคนเพิ่นก็บอกว่าแต่ก่อนหั้นแบบว่า เพิ่นใช้เป็นเหล้า เพิ่นสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นบ่อนหมักเหล้าเนาะ แต่ก่อนแบบว่าเพิ่นชนะสงครามแล้วเพิ่นก็ได้เฮ็ดไร่ขึ้นมาเพื่อแบบหมักเหล้าเฉลิมฉลองซี้นะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเป็นเรื่องเล่าเนาะ <laughs> จากอ้ายไกด์คนก่อนที่เพิ่นพาเรามาในตอนนั้นพี่น้อง นี่เนาะแต่ว่าข้อมูลที่แน่ชัดหั้นก็ยังบ่มีไผค้นพบพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเพียงการสันนิษฐานแล้วก็มีข้อมูลให้อ่านเบิ่งตามป้ายที่เพิ่นติดไว้เนาะอันนี้ก็คือทีมงานของเราที่ว่าเดินทางมานำกันพี่น้อง ขึ้นมาบนนี้เราก็สามารถที่จะแนมเห็นวิวของเชียงขวางได้ในระดับหนึ่งพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นคุ้มเนาะ คุ้มโบมอยู่พี่เอิ้นว่าคุ้มโบมโบมหรือว่าระเบิด ว่าอิน1964 51973เนาะสมัยก่อนปลดปล่อย ลาวนี่ปลดปล่อยปี1975อันนี้ก่อน ปลดปล่อย2ปี อ่ะ แล้วก็ทางนี้ก็จะมี ไฮ่คือกันอยู่ทางด้านหลุมพี่น้อง เด้ แล้วก็จะมีวัดนั่น วัดนี้แม่นเฮาเคยไปแหละพี่น้องเป็นวัดพระใหญ่อยู่เทิงเนินเขาเลยเนาะแต่ว่าบ่แน่ใจว่ามื้อนี้เพิ่นสิพาไปกราบพระบ่ อันนี้ก็คือบรรยากาศอยู่ทุ่งไหหินพี่น้องได้มาอีกครั้งหนึ่ง เอาแล้วเฮาสิมาหลอดที่หยังเลย ตอนนั้นเฮาได้ไปหลายบ่อนเด้เนาะบุญมาเนาะ ตอนนั้นได้ไปทงไห้หินหนึ่งทงไห้หินสองเฮาไปสองหรือไปสามตอนนั้นสามบ่อน
Cô à, em đi em quay video.
แต่ว่าตอนนั้นที่เฮามานะหญ้าจะเขียวกว่านี้เนาะเพราะว่าตอนนั้นยังเป็นสวงประมาณสวงเดือนเก้าหรือเดือน10เนี่ยเนาะตอนนี้เฮามานี่เป็นเดือน11หญ้าก็เริ่มสิอยากแห้งหน่อยนึง แต่ก็ยังว่าได้บรรยากาศอยู่พี่น้อง น้ำยังค้างอยู่เลย อันนี้แม่นคุ้มคลอง คุ้มคลองนี่เป็นคุ้มที่ทหารเพิ่นลี้ซ่อนโตเนาะแบบว่าขุดเพื่อที่จะพรางโตนะพี่น้อง นี่เพิ่นเอิ้นว่าคุ้มครอง Translate คุ้มครอง อันนี้เป็นไหหินกลุ่มที่สองอันนั้นแม่นกลุ่มหนึ่งเนาะที่เฮาเบิ่งอยู่เทิงอันนี้แม่นกลุ่มสอง แล้วก็บ่อนที่เพิ่นเห็นกระดูกนี่ก็ในบริเวณนี้แหละพี่น้องแต่ว่า บ่ฮู้ว่าสิเป็นไหตัวใดเนาะ เห็นกระดูกแต่ว่าบ่ได้เห็นอยู่ทางด้านในไหนะเป็นกระดูกที่ว่าอยู่ทางด้านนอกไหเนาะแล้วก็มีเฉพาะบางไหเท่านั้น
อยากเข้าก็เข้า
เลาะหาแต่ต้นไม้ <laughs> นักท่องเที่ยวท่านใดมาเที่ยวก็รักษาความสะอาดช่วยกันเนาะมันจั่งได้ งามตา เดี๋ยวน้องๆเพิ่นมาเก็บขี้เหงื่อช่วยแม่ คะ ถ่ายรูปให้แม่ๆก่อน มาตอนนี้ก็ค่อนข้างอยากแดดร้อนแล้วพี่น้องแต่ว่าถ่ายภาพกำลังงามกำลังพอดีเลย บัดนี้เราก็จะไปเบิ่งถ้ำเนาะ
ทางนี้ไม่ได้ จะวางกระเป๋าเหรอ
พี่อันไปก่อนแล้ว
นะ สักภาพ มาทิพย์มาทิพย์ จะไปไหนมาด้วยกันถ่ายเจ๊พรเข้ามา
โอ้ เพิง
ที่นี่คนตายเยอะ
เพิง เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
โอ้ลายแท้ ลายห้างเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13ป้า สี่ ป้าสมาลายลีนี่
น้ำผึ้งเออที่นี่ไม่มีน้ำผึ้งขายเหรออุ้ยหลังหนูลง
ป้า ลายลีบุญมาเฮามาตอนนั้นบ่ได้มีได้นะ แม่นหมดเลยพุ่นน่ะ แถวนี้ นั่นมืดเป็นปุ่นน่ะผู้แถวบ้าน ป้าเดือน11แล้วเดี๋ยวนี้ ลายจริงๆบรรดาธงไหหินแม่นเรียงรายกระแจกระจายอยู่อ้อมบริเวณถ้ำซึ่งมีปล่องเปลวเจาะทะลุฝีมือของมนุษย์สองรูอยู่เทิงเพดานถ้ำในซุมปี 1930 เวลาที่นางโกลานีนักค้นคว้าชาวฝรั่งได้ทำการศึกษาวิจัยอยู่ในถ้ำนั้นได้พบชิ้นส่วนต่างๆที่เป็นโลหะเครื่องปั้นดินเผาเครื่องมือหินและกระดูกและนางได้สันนิษฐานว่าถ้ำนี้อาจจะแม่นถูกนำใช้เป็นบ่อนเผาศพ รูอยู่เทิงเพดานนั้นอาจจะแม่นปล่องควันไฟถ้ำนี้ยัง ກາຍເປັນບ່ອນລີ້ຊ່ອນສຳລັບຜູ້ຄຸ້ມກັນທົ່ງໄຫຫີນໃນລະຫວ່າງສົງຄາມອິນໂດຈີນຄັ້ງທີສອງ. ທົ່ງໄຫຫີນໜຶ່ງໄດ້ກາຍເປັນສະໝໍລະພູມຫຼາຍຄັ້ງ ແລະ ມີຂຸມລະເບີດຂະໜາດໃຫຍ່ກະຈາຍຢູ່ຮອບໆຖ້ຳ. ຕຳນານທ້ອງຖິ່ນກ່າວຂານກັນວ່າ ໄຫເຫຼົ່ານີ້ແມ່ນບໍ່ໄດ້ຖືກຂວັດມາຈາກຫີນ ແຕ່ວ່າຖືກປັ້ນຫຼໍ່ມາຈາກປະໄທບູຮານ ເຊັ່ນ ຊາຍ ແລະ ຫີນແຮ່ປະສົມກັບນ້ຳກາວ, ໜັງຄວາຍ, ນ້ຳອ້ອຍ ແລະ ຜົງປູນຂາວ ເຊິ່ງຖ້ຳແຫ່ງນີ້ແມ່ນຖືກນຳໃຊ້ສຳລັບເປັນເຕົາເຜົາໄຫເຫຼົ່ານີ້ນັ້ນເອງ. ອັນນີ້ກໍຄືຂໍ້ມູນຖ້ຳ ແລ້ວກໍຂໍ້ມູນທົ່ງໄຫຫີນນັ້ນເອງພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ແມ່ນເປັນການສັນນິຖານເນາະ.
ใส่ตู้ไว้
ນີ້ໃນບ່ອນນີ້ເນາະ ຄັນແບບວ່າເຮົາມາຫຼິ້ນລະບໍ່ມີລົດມາເນາະ ເຮົາສາມາດກົດວໍຢູ່ບ່ອນນີ້ໄດ້ ແລ້ວເພິ່ນກໍຊິໄດ້ຍິນເຮົາເນາະ ຖ້າແມ່ນລົດຢູ່ລຸ່ມຫັ້ນນະ. ຍ່າງອອກກຳລັງກາຍ. <laughs>
ไหหลัง
เหมือนเดิมนะคะ ตอนมามันก็หมด ตอนกลับก็ต้องหมด
ตอนกลับไม่หมดก็เกาะไปนะคะ
หลังจากออกมาจากທົ່ງໄຫຫີນ
ສະຖານີທີ່ເຮົາມາກໍຄືວັດໄຫຫີນພີ່ນ້ອງ. ວັດນີ້ທິບກັບນ້ອງບຸນມາກໍເຄີຍມາແລ້ວເນາະ ປີທີ່ແລ້ວ. ຂຶ້ນມານີ້ແມ່ນສາມາດຊົມວິວໄດ້ພ້ອມພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ແມ່ນສະຖານີທີສອງພີ່ນ້ອງ ກໍຄືວັດໄຫຫີນເນາະ ເຊິ່ງກໍຢູ່ບໍ່ໄກຈາກໄຫຫີນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ບໍ່ໄກຈາກທົ່ງໄຫຫີນເນາະ. ຢູ່ບ່ອນນີ້ຈະເປັນວັດພະໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຂຶ້ນມາບ່ອນນີ້ເຮົາສາມາດທີ່ຈະຊົມວິວຊຽງຂວາງໄດ້ພ້ອມ. ຕອນນັ້ນເຮົາມາບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວປານນີ້ເດ້ນີ້. ປ້າ ງາມອີ່ຫຼີ ປະຕູຄຳ ປະຕູເງິນເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເປີດ. ທີ່ເຮົາມາປີທີ່ແລ້ວແມ່ນທາງນີ້ເພິ່ນບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວເດ້ນີ້ ເພິ່ນຍັງກໍ່ພະຍານາກ ຕອນນັ້ນຫາກະເຮັດເປັນໂຄງຮ່າງ ແຕ່ວ່າບໍ່ທັນໄດ້ທາສີແບບນີ້ເລີຍ. ຢູ່ບ່ອນນັ້ນມີສາລາພ້ອມ. ໂອ້ ສົງໄສຕໍ່ໄປເພິ່ນຊິໃຫ້ມີແບບລົດພາຂຶ້ນມາລະມັ້ງ ເປັນສາລາຢູ່ຫັ້ນ ງາມອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ວິວເມືອງຊຽງຂວາງພີ່ນ້ອງ ແນມໄປທາງໃດກໍມີແຕ່ພູອ້ອມຮອບໝົດເລີຍ. ອັນນີ້ແມ່ນວິວເມືອງ ຖ້າເປັນທางດ້ານຫຼັງແມ່ນວິວຂອງທົ່ງໄຫຫີນເນາະ. ໄປ ແວ່ຈອດຖ່າຍຮູບຊື່ໆພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາຂຶ້ນໄປເທິງບໍ່ໄດ້ເນາະ. ຕອນນີ້ເປັນເວລາ 11 ໂມງພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍມາແວ່ຊື້ເສັ້ນກ໋ວຍຕຽວເนาะ ເພາະວ່າແມ່ໆເພິ່ນກິนข้าวเช้าอยู่ที่โรงแรมมื้อเช้านี้ เพิ่นมักเส้นมันเนาะ แม่นเส้นแบบนี้อยู่บ่ เฮากินมื้อเช้านี่นะเอื้อย
เออค่ะ เดี๋ยวเส้นสดนะ
เส้นสดบ่
เดี๋ยวจะเส้นแห้งบ่
มันจึงฮักษาง่ายเด้
ได้กินเฟอเชียงขวางแล้วก็ติดใจพี่น้อง ก็ซื้อกลับบ้านมาเฮ็ดกินอยู่บ้านอีกเนาะ ซื้อไปหลายถุงเติบ หลังจากที่ซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้เดินทางต่อ แล้วก็มาแวะกินข้าวอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งก็อยู่บ่ไกลจากบ่อนซื้อเส้นเฟอเมื่อกี้เลย
มื้อนี้เอื้อยสบาเพิ่นถามว่า กินหยังดีเนาะตอนเที่ยงนี้ ว่าแล้วมีแต่คนต้องกินแบบ อยากกินแบบอาหารแบบร้อนๆเนาะ เพราะว่าการเดินทางกินร้อนๆแล้วมันสิชื่นใจอะนะพี่น้อง เห็น FC ว่าอยู่เป็นหยังยูทูบเบอร์คือมักกินแบบเป็นเส้นเป็นอิหยังแบบก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้เนาะ มันชื่นใจเด้เวลาเรากินแบบร้อนๆจั่งซี้นะ อันนี้เราก็ กินเฟอส่วนหลายเลยเด้นี่ กินข้าวส่วนน้อยเนาะ ส่วนหลายเพิ่นก็สั่งเฟอ
เฟอเส้นสด
เฟอกับเฟอเส้นสดก๋วย เอ้ยเฟอกับเฟอเส้นสดเชียงขวางพี่น้อง
แบบนี้ใช่ไหม
อืม แซ่บเลยเพิ่นว่า
ถามทิพย์เนี่ยโป๊ก็ใส่อะไรบ้าง
แล้วก็ผัก
เฝอก็ใส่อะไรบ้างเนี่ย
ใส่ตามที่เราชอบเลยค่ะ อันนี้เป็นเครื่องปรุงของก๋วยเตี๋ยวเลย
ใส่ทุกอย่าง ใส่ทุกอย่าง อย่าใส่เยอะนะคะกลัวมันเผ็ด
มา แต่ว่าหนูมักเข้มๆนิดนึง
ใส่น้ำส้มใช่ไหม
หลังจากที่กินข้าวเรียบร้อยแล้วเราก็ได้มาแวะอยู่ที่วัดเพียวัดซึ่งเป็นวัดแห่งหนึ่งที่ค่อนข้างเก่าแก่และก็รอดมาได้จากสมัยสงครามแต่ว่าถึงจะรอดมาแต่ว่ารูปร่างก็บ่สมบูรณ์พอออกมาแล้วว่าจะเดินทางต่อแต่ว่าออกมาหารถอีกคันหนึ่งบ่เห็น
ตอนนี้รถอีกคันหนึ่งรถที่เฮานั่งมานะเนาะพี่น้องตีนแตกเนาะหรือว่ายางแบนนั่นเอง แล้วก็ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาไปแปะยางอยู่เพิ่นก็เลยให้เฮามาเลาะตลาดท่า จะได้บ่ได้นั่งท่าเนาะ เกี่ยวข้าว
จับดูได้ไหม
ได้ 75,000 100กว่าบาท
100 กว่าบาท
ค่ะ
รอตลาดอยู่แป๊บหนึ่งพอดีรถก็จอดตีนแล้วพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็มารับเนาะ
เออมันเป็นสินแถมแนมมาหลายๆ
ขึ้นรถบ่ได้เลยพี่น้องแซวพี่ทองเลย
ข้างหลัง
เจ๊คุงสงสารน้าทองหรือยัง
ทิพย์ก็ได้รู้จักอ้ายทองก็โดนเติบแล้วแหละพี่น้องตั้งแต่ทริปที่แล้ว เวลาพระอาจารย์เพิ่นมีการเดินทางเพิ่นก็จะเอิ้นใช้บริการของรถตู้อ้ายทองหรือว่ารถตู้ของพี่อันที่ว่าเป็นทีมงานเดียวกัน ซึ่งภายในรถเราก็ได้มีการเล่าตลกเฮฮาหยอกล้อพี่น้องเพื่อให้เกิดเสียงหัวเราะแล้วก็บ่อยากนอนพร้อม
ถุงจักบาท
ถุงละเท่าไหร่ 5,000 กีบแม่มีเงินกีบบ่
อ้าว บ่มี
เดี๋ยวเอาน้ำติบก็ได้
บ่มีมีแต่เงินไทย
เอานี่ก็ได้
มีเหลืออันเดียวนี่ได้อยู่บ่นี่
อันนั้นโดยได้คือกัน
เนาะ
แต่มันเกินไปแล้ว
แต่บ่พอ มันเกินเหรอ
ไม่มันได้สองถุงแม่สิเอาสองถุงบ่
อา
เอาสองถุงก็ได้เนาะ
อา อามาแม่ถือเอง
อันนี้อหย่างไข่แผนบ่ เท่าบ่
ไม่ขาดเดี๋ยวให้ไอ้ยายเป้
ตอนนี้เราก็มาแวะตลาดแลง อยู่ไสเนาะเอื้อยอันนี้น่ะ
อันนี้มา
ปากยอง
ฝั่งยอง
ปากย่องเมืองหยัง
เมืองท่าโฮม
ท่าโทมโอ้ท่าโทมอันนี้ขึ้นกับแข้งบ่เลยคำไส้บ่
ยัง
ไทยสมบูรณ์
ไปสุ
อ๋อยังไส้สมบูรณ์เนาะโดยขอบ
มาแต่ใส
ไปเลย
พี่น้องมาแต่ใส
อ๋อขอบใจหลาย มาพุ่นน่ะไปหลวงพระบางขึ้นเมืองง่อยขึ้นไปทางซำเหนือน้ำเนินแล้วก็เกี่ยวลงมาเชียงขวางเฮานี้
โอ้
ไปถอดกับผ้าป่ามา เด้อขอบใจ เฮ้ยเพิ่นพากันหล่อตลาดแดงอยู่ท่าโทมเนาะ ท่าโทมแขวงไชสมบูรณ์ ไซสมบูรณ์ตอนนี้ เป็นตลาดแคมทางเนาะ อันนี้มันเป็นกล้วยบ้านเฮาอยู่บ่หรือว่าเป็นกล้วยอันจีนปลูกนะ
กล้วยบ้านเฮา
กล้วยบ้านเฮาอ่ะ บ่มีตัวที่มันบ่ทันสุกบ่ มีหรอ
เงินไทยจักบาทอะที่
คะ
เป็นเงินไทยจักบาท
มีเท่าไหร่ มี15,000 23 บาทค่ะ 23 บาท เป็นเท่าไหร่
60,000
ผู้สาวงามมักจะมีผัวเสมอ แม่นบ่ จักปีแล้วนี่
15 ปี
โห 15 ปีแต่งงานแล้ว
แต่งแล้ว
ลูกหนึ่งบ่ลูกสองนี่
บ่หาก็มีนี่
ฮากามีโอ้
ต้องเพลงแหวนเบิ่งเงา อยากเป็นสาวเฒ่าข้างบ้านละ
คือเผาเอาผัวไว้แท้
บ่ฮู้คือเดียวแหละ
บ่ฮู้คือเดียว เขามักเฮาบ่หรือเฮามักเขา
เขามาเฮากับเขามาเขา
เฮาก็มักเขาเขาก็มักเฮาอันนู้นน่ะสบายดีตอนค่ำๆพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าพี่น้องเขาก็เดินทางมาฮอดปากซันแล้วตอนนี้เขาก็มากินข้าวอยู่ที่ร้านอาหารนะพี่น้องซึ่งเป็นร้านอาหารที่ทิพย์กับน้องบุญมาเคยมากินเด้อพี่น้องแล้วก็เป็นโรงแรมที่เขาเคยมาพักเนาะที่เขาจะพักในคืนนี้พี่น้อง นี่ อันนี้ก็คือร้านอาหารที่เขามากินข้าวในมื้อนี้พี่น้อง
ร้านที่เฮามากินข้าวในมื้อนี้เป็นร้านดังอยู่ในเมืองปากซันเลยพี่น้อง แล้วก็อาหารเพิ่นนี่ก็มีแต่อาหารแซ่บๆรสชาติแซ่บๆเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็เป็นอาหารมื้อที่ค่อนข้างว่าถูกใจหลายพี่น้องเพราะว่าได้กินอาหารที่ค่อนข้างร้อนๆเฮ็ดปรุงแต่งใหม่ๆมาเลยพี่น้อง ซึ่งแต่ละคนก็หิวข้าวพี่น้องถึงว่าอาหารจะมาทีละจานเฮาก็กินทีละจานไปก่อน ซึ่งอาหารแต่ละครั้งก็จะมีน้ำซุปพร้อมพี่น้องเพราะว่าการเดินทางนี่กินอาหารร้อนๆมันก็จะสดชื่นเนาะ
หลังจากที่กินข้าวเรียบร้อยตอนนี้เราก็กลับเข้ามาที่บ้านพักแล้วพี่น้อง ซึ่งบ้านพักที่เฮามาพักในมื้อนี้ก็คือ บ้านพักโศกบุญมาบ่ บ้านพักน้องบุญมานี่เองพี่น้อง <laughs> มาพักไดเดอร์เนาะอยู่ที่ปากซันพี่น้องอันนี้ก็คือห้องพักของเราเนาะเป็นเตียงคู่พี่น้อง อันนี้ก็คือคลิปการเดินทางนั่นเองพี่น้อง ป้า แต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละเนาะก็เลยแบบว่าลงคลิปบ่ทัน <laughs> หากะฮอดห้องพี่น้องตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงแล้วเนาะหรือว่า 3 ทุ่มแล้วพี่น้องตอนนี้ทิพย์กับน้องบุญมาก็สิขอโตวพักผ่อนก่อนเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี